หรือว่าเราจะไปเปิดโรงแรมให้จ้างเขาอยู่ไปก่อนคะพอเราจัดห้องให้เขาเสร็จก็ค่อยให้เขามาอยู่ที่บ้านดีไหมคะถ้าอย่างนั้นเราจะให้เขาอยู่ห้องไหนดีคะในหัว แต่ถ้าเกิดเขามาถึงวันนี้จริงอะเราจะต้องจัดห้องให้เขาไม่ทันแน่ๆเลยนะคะ แต่ว่าหรือว่าเราจะไปเปิดโรงแรมให้จ้างเขาอยู่ไปก่อนคะพอเราจัดห้องให้เขาเสร็จก็ค่อยให้เขามาอยู่ที่บ้านดีไหมคะ
ก็ถ้าจ้างเขามาถึงวันนี้จริงๆก็ ให้เขาพักอยู่ที่นี่แหละ ก็คงจะอยู่ได้อะนะจ้างเขาเป็นคนง่ายๆ
งั้นให้เขาอยู่ห้องพักแขกดีไหมคะ ป้าบัว เดี๋ยวป้าบัวช่วยจัดห้องนอนรับแขกนะ แล้วก็เปลี่ยนผ้าปูที่นอนเอาชุดใหม่ที่ฉันเพิ่งซื้อด้วยนะ <laughs> และที่สำคัญน่ะเตรียมข้าวของเครื่องใช้ในห้องน้ำให้ครบเลย ในน้อม
ครับผม
เย็นนี้มื้อนี้ต้องพิเศษหน่อยนะจ๊ะ ฉันว่าเราเอาเป็นพวกอาหารทะเลดีไหม เพราะว่าฉันจะเลี้ยงต้อนรับลูกชายคนโตของฉัน และอีกอย่างเนี่ยจ้างเขาเพิ่งมาจากทางเหนือเขาคงอยากทานพวกอาหารทะเลอ่ะ รีบไปเลยนะน้อมรีบไปที่ตลาดไปรีบดูของเดี๋ยวของดีๆมันจะหมดซะก่อน
ครับผม
ไหนน้อม ไม่ต้องไปถึงตลาดหรอก ใช้โทรสั่งอาหารจากร้านโกพงมาก็ได้ แต่ว่ารอให้เจ้าตัวเขามาถึงก่อนนะเราค่อยโทร
จริงด้วยสิคะ เราสั่งจากภัตตาคารก็ดีเหมือนกันนะคะมันจะได้ดูเป็นโอกาสที่มันพิเศษหน่อยอ่ะ <laughs> แล้วในหัวคิดว่าเราควรจัดเป็นงานเลี้ยงเลยดีไหมคะหรือว่าเราทานกันแค่เฉพาะในครอบครัวกับดี
นี่อย่าบอกนะ ว่าคุณจะไม่ไปดูลูกแข่งบาสรอบชิงชนะเลิศลูกอยากให้คุณไปเชียร์มากเลยนะ
ก็ฉันบอกแล้วนี่คะในหัวว่าฉันไปไม่ได้ ฉันสัญญากับพวกที่ศาลเจ้าไว้แล้วนะคะว่ายังไงพรุ่งนี้ฉันก็ต้องไป มันเป็นเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างครั้งใหญ่แล้วปีนี้ฉันก็เป็นประธานในการจัดงานครั้งนี้ด้วย
ก็แล้วทำไมคุณจะต้องเห็นคนอื่นสำคัญกว่าลูกด้วยนะดาราการ
ในหัวทำไมคุณพูดแบบนี้อ่ะเดี๋ยวน้องลินมาได้ยินเข้าจะเสียใจเอานะคะ
รับอะไรเพิ่มอีกไหมครับ คุณดินครับ คุณดินครับ
อะไร
รับอะไรเพิ่มอีกไหมครับ ปกติผมเห็นคุณดินจะชอบทานไม่ไส้กรอกกับเฟรนช์ฟรายเหรอครับ
ไม่เป็นไร ขอบใจ
ครับ
ไม่เคยมีใครเข้ามารักมาสนใจ
ดูละคร ซีรีส์ ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.
ช่วยยกโทษคนที่รักเธอฉันขอให้รู้ไว้สักอย่างว่าไม่มีทางทอดทิ้งเธอไป ช่วยเปลี่ยนคนไม่มีหัวใจ ให้เข้าใจความรัก